สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาปั่นหมี่คือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ยายรัตมัดหมี่ก็ บ่ได้ ปั่นหมี่โดนแล้วพี่น้องค่าจักยากจักแหน่มื้อนี้เลยสิมาปั่นหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ก่อนสิปั่นหมี่ก็ยายรัตก็สิขอแจ้งข่าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่ายายรัตมัดหมี่เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์เก่ายายรัตมัดหมี่สิเซาใช้สิใช้เบอร์ใหม่พี่น้องเด้อ 0655701227ยายรัตมัดหมี่สิเซาใช้แล้วเด้อพี่น้องเด้อสิใช้เบอร์ใหม่พี่น้อง สิใช้เบอร์ 0969599854พี่น้องยายรัตมัดหมี่สิใช้เบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปพี่น้องก็ถ้าเลยอยากยายรัตก็เลยอยากมาแจ้งข่าวให้พี่น้องได้รู้จักได้ยินพี่น้องบัดถ้าโทรมาบ่ติดหรือว่าโทรไปติดผู้อื่นจั่งซี้นะพี่น้อง เบอร์โทรลูกยายรัตมัดหมี่ว่าคันเราบ่ใช้ จัก3 เดือน4 เดือนจั่งซี้เขาสิเอาไปรีไซเคิลให้ผู้อื่นใช้ไปจั่งซี้นะพี่น้องเบอร์เก่าเราแหมบัดถ้าจักผู้ใดสิได้ใช้เบอร์เก่ายายรัตมัดหมี่จั่งซี้นะพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่ก็เลยมาแจ้งข่าวไว้ว่า ยายรัตสิใช้เบอร์ใหม่แล้วเบอร์เก่าเซาใช้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็ มาแจ้งข่าวบอกให้รู้จักพี่น้อง นี่ยายรัตมัดหมี่ก็สิใช้เบอร์ 0969599854พี่น้องยายรัตมัดหมี่ก็ใช้เบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ต่อไปก็ได้ มื้อนี้ แจ้งข่าวให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวบัดนี้มาสิปั่นหมี่นำกันพี่น้องบัด ยายรัตก็สิปั่นหมี่พี่น้องก่อนสิมัดหมี่ก็เราก็ปั่นหมี่ก่อนล่ะพี่น้อง เห็นหัวเห็นหางล่ะพี่น้อง ก่อนสิมัดเราก็ปั่นก่อนจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็จะออกได้เป็น ผืนเป็นผ้าแผ่นผ้าแผ่นผืนก็เฮ็ดหลายขั้นตอนคักพี่น้อง การมัดหมี่ทอผ้าก็ได้ ได้แล้วก็สิปั่น ปั่นแล้วก็สิไปมัดล่ะพี่น้อง มัดแล้วก็สิไปย้อม ย้อมแล้วก็สิมาไปตากแดดให้มันแห้งตากแดดมันแห้งแล้วเราก็สิเอามาแก้ฟางออกพี่น้อง แก้ฟางออกแล้วเราก็ไปปั่นหลอดล่ะพี่น้อง ปั่นหลอดแล้วเราก็จั่งค่อยเอามาทอเป็นผืนล่ะพี่น้อง หลายขั้นตอนคักอยู่พี่น้อง เพื่อสิแล้วก็ได้ เราปั่นไวก็แล้วไวเราปั่นช้าก็แล้วช้าล่ะพี่น้องวิธีปั่นหมี่ก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ นี่พี่น้อง